นี่มีทำผมให้ ทำไมเรานอนแล้วผมมันหลุดลุ่ยง่ายจัง อะไรทะเลาะกับตัวเอง
ขอบคุณนะคะส่งมาให้400ดวงคุณสนอ
ไม่ต้องรวบแล้วกัน
<laughs> เอลิซา send us 1,730 star today. Thank you, Elisa.
อะไรนะ
อะไรลูกหนูจะเอาอะไรคะ
เขาจะเอาอันนี้เขาจะกด
อ่า
เดี๋ยวขนมมันก็พูดภาษาอะไรไม่ เจ็บเจ็บจี้เจ็บจี้
ไหนพูดพ่อพ่อสิพ่อพ่อ พ่อพ่อ โอ้โอ้ใจเย็นๆเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันค่ะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไม่เอาเล่นด้วยกัน มาอ่ะพ่อให้ไอวาเล่น โอ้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 
มานี่เอามา โถเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้วจะทะเลาะกันแล้ว
โอ้ใจเย็นๆ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
โอ้ใครส่งมาเอลิซา
no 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 no
send us 1,730 star thank you
นี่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 อ่ะกดกด นี่นี่นี่ นี่นี่อ่ะไอวากดเลย กดค่ะ นี่ถึงแล้ว
วันนี้มามีกับพ่อๆกลับมาถึงบ้านเร็วนะก่อนที่ลูกสาวจะหลับก็เลย ไลฟ์สักนิดนึง เพราะว่ารอเวลาเขานอน
เดี๋ยวพูดก่อนพ่อพ่อก่อนไหนใครพูดพ่อพ่อก่อน บีมไหนพูดสิบีม พูดออยสิออยไหนออยอยู่ไหนออยอยู่ไหนคะ
<laughs> ไอ้หวารำคาญ
ออยใจเย็นๆไอวา แข็งเลย อ่ะออยอยู่ไหนออยอยู่ไหนไหนชี้ออยก่อนออย ออย ออย
คุณพีชบอกว่าพาสองสาวมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะอากาศกำลังดีมากๆค่ะ <laughs> นึกถึงจะไปเที่ยวแล้วก็แบบ <gasps> ฉันเหนื่อย ก็อยากพาไปนะแต่ว่าเดี๋ยว
อยากพาไปเพราะว่าตอนนี้มีคนเริ่มบ่นแล้วว่าคอนเทนต์บีมออย
ดูอีกทีนึง
Channel มีแต่
ไหว้พระทำบุญ
ทำบุญ แล้วก็เที่ยวทะเล
<laughs> เหรอ
แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่าการไปเมืองนอกอ่ะใช้ตังค์เยอะ
<laughs> คือจริงๆกิจวัตรบ้านเราอะถ้ามันแบบว่านอกเหนือจากการอยู่บ้านอะส่วนใหญ่มันก็จะไปที่แหละ ไปวัดก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนดีนะแต่ว่าเราต้องมีคลิปลงทุกอาทิตย์ <laughs> มันก็ต้องถ่าย เธอเข้าใจกันใช่ไหมล่ะ คือคันจะถ่ายแบบว่าฉันอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยฉันไปเดินไปกินข้าวมันไก่หลังบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ไง ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีงานนิดนึงอีเวนต์นิดนึงอย่างเงี้ย เราไปแบบเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราก็จะไปทำบุญกันอีกนะคะถ้าใครอยากจะมาอนุโมทนากันเราก็มาเตรียมดูอย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเราไปถวายทองที่วัดสะเกตมานะ
แต่ว่ามีนี่นะ
ก็
มีพี่เกต
มีพี่เกส มีพุทธจุ๋ย
มีคุณโจยน้อง
ก็เป็นสายบุญสายเรา
มีน้องพีเจไปด้วย
วันนี้พ่อมาออกกำลังกายเหรอคะ พักก่อนพักบ้างวันเว้นวันพอ
เดี๋ยวจะไปวิ่ง ตามมารอนะ เราได้ไหมสตาร์ปาร์ตี้
ไม่รู้
มันปิดไปยังไง
ปิดไปละตกลงเราได้ไหมสตาร์ปาร์ตี้ทุกคน
เฮ้ย กด แน่ อัญญา ใส่เขาให้ มาเล่นนะ อัญญา
FC จากสปป.ลาวคุณลินลี่นะ
ปิดตา พ่อชอบคลิปที่พี่นุชอ่ะเขามาบังอัญญามากเลย แล้วเขาก็มอง
อ๋อ ไอวาใจเย็นๆลูก
ไอ้วาหนูจะเป็นแบบนี้ไม่ได้หนูจะเป็นเด็กที่ใจเย็
ใจเย็นๆแล้วดูนี่
นๆสวยๆใจเย็นๆ
พูดอะไรไม่รู้พูดไม่หยุดเลย แต่พูดสิลูกพูดว่าอะไรนะคะอัญญา ตุปตีตุปตีอัญญาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เจ็บจีเจ็บจีเจ็บจี อะไรนะ
<laughs>
เจ็บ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 
พระอูบอกว่ารอเจอค่ะ
อะไรนะ น่ารักจริงๆเลยไอ้อ้วน เฮ้ย
ตกลงก็คือเราได้นะสตาร์ปาร์ตี้ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวเด็กๆก็จะนอนแล้วแหละ
เจ็บจีเจ็บจี
พ่อผอมลงนะคะ เมื่อวานนี้อ่านกระทู้ในพันทิป มีคนมาแชร์เรื่องแบบเป็นมะเร็งเขาตรวจพบมะเร็ง
ผอมลงในกี่เดือนไม่รู้ปีแบบเอ๊ะหรือฉันจะเป็น
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกมันคนละแบบกันแต่คนที่แบบเป็นก็ต้องแบบ สู้นะเขาก็ต้องแบบ
ใช่มันเป็นเรื่อง
อย่างแรกก็คือเรื่องใจก่อนนะ เรื่องใจก่อน เรื่องกำลังใจของคนรอบข้างก็สำคัญมาก
เดี๋ยวว่าแต่เป็นมะเร็งเลยแค่ไอไม่หยุดเนี่ยยังรำคาญตัวเองเลย
อยู่แหละ <coughs> ใช่พวกเราไอไม่หยุด แต่คนที่เขาไม่แชร์กระทู้ในพันทิปอะเขาก็บอกว่าเขาก็เริ่มเขาไอไม่หยุดเหมือนกันนะ
เอาเหรอ เราระยะเริ่มต้นคือเวลาเราไม่สบายเป็นอะไรนะแล้วเราไม่ได้ไปหาหมออะ เราก็คิดว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆน่าจะหายเองได้แล้วพอมันไม่หายสักทีเราก็จะไป
อืม
search อินเทอร์เน็ตเนาะว่าอาการอย่างเงี้ยมันเป็นอะไร
อืม
แล้วมันจะสรุปด้วยการว่าเป็นมะเร็งแนวโน้มมีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งได้อะไรเงี้ยแทบจะทุกอาการเลย มันเคยมีทีนึงออยแบบท้องอืด
อืม
แล้วท้องอืดบ่อยมากแบบอาทิตย์นึงเป็นสัก 2-3 วันอะไรเงี้ย
จะไปไหน วันนี้ก็แต่งชุดเป็นอาหมวยจริงๆเลยนะ เพราะในกระทู้นั้นน่ะเขาบอกว่าไอใช่ไหมแล้วเขาก็ไปตรวจ เหมือนแบบน้ำหนักเขาลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตรวจแล้วเขาพบเนื้อ
ก้อนเนื้อ
งอกก้อนเนื้อในแบบหน้าอก
แล้วผ่าออก เอาไปตรวจ
ก็ต้องเอาไปตรวจแล้วเขาก็คือเราก็อ่านไม่ได้ละเอียดนะแต่เขาบอกว่ามีการผ่าแล้วก็แบบ หมอวิ่ง ไปดูอัลตราซาวด์แล้วก็มันไม่ใช่อัลตราซาวด์สิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนแบบว่าเป็นระบบที่ทำให้ดูข้างในอ่ะแล้วก็มาผ่าต่อแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
โหดมากเลยเป็นกำลังใจให้นะ พ่อก็
อ๋อ เอาไก่มาป้อนแบบนี้อ้ำ อ้ำอ้ำ อ้ำสิอัญญากินด้วย อร่อยไหม เอาไก่ตีเลย เอาไก่ตีเลย
พ่อผอมลงแล้วดูหน้าเด็กลงมากค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน ชาว หาดใหญ่หรือภูเก็ตวะลืม
หาดใหญ่
โอเค
ภูเก็ตอะไร
อาจจะอยากไปไง ติดอยู่ในใจตลอดเวลาภูเก็ตอยากไป อะไร ทุกคนทำอะไรอยู่ล่ะตอนนี้กินข้าวกันยังข้าวเช้า อุ้ย
ยังไม่ได้ตัดเล็บลูกชายเลย
ยังไม่ได้ตัดเล็บสามีเธอด้วย Daddy Daddy หืม
ทำไมคนนู้นผมไม่ค่อยหลุดเลยไอ้นี่ผมหลุดง่ายมาก
โอ้
อัญญา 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 โอ้ยมาคือสารลวงเอาโทรศัพท์เราออกมา
ฮะ
ไอ้วะ
โอ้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 ระวังลูก เจ็บไหม อ้าว โวยวายพอกัน
จะไปจี้จะไปจี้บ้างไหมจะไปจี้
ไอ้บาเราต้องพูดแล้วนะ แล้วก็มีอีกกระทู้หนึ่ง เราไม่ได้เข้าไปอ่านนะด้วยผ่านอ่านผ่านๆเฉยๆประมาณว่าแบบมีคุณแม่หรือว่าคุณพ่อไม่รู้พูดมาพิมพ์ประมาณว่า ลูกพูดภาษาต่างดาวภาษาต่างดาวไม่ใช่ภาษาต่างดาวตอนอายุขวบคือขวบหนึ่งขวบกับอีก1 เดือนอะไรเงี้ย
ก็เป็นเรื่องปกตินะ
<laughs> เออ ลูกเราเท่าไหร่แล้วนะ ขวบกับเท่าไหร่นะ
ขวบ 7 เดือนแล้วมั้งพูดภาษาต่างดาวเลย
พูดภาษาต่างดาวเลย
เนี่ย ได้ยินไหม
แต่ลูกชายพูดเก่งก่อนนะ
ลูกชายป่านนี้พูดไปแล้ว
ลูกชายพูดไปแล้ว
พูดเป็นคำๆพูดเป็นรู้เรื่องแล้วใช่ไหม ตอนแรกก็นึกว่าลูกสาวจะพูดเร็วกว่า อ๋อเหรอ ไปหาหมอมาก็ไปถามหมอเหมือนกันว่าทำไมไอวาพูดช้า หมอเขาบอกว่ากลัวลูกพูดไม่ได้หรือว่าคิดว่าเขาพูดช้า
ไอวา ไอวาไอวา ไอวา ไอวาไหนพ่อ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 อยู่ไหน
อุ๊ย อยู่ดีก็สะบัดหน้า
ไอวาพ่อพ่ออยู่ไหนคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บหลังอ๋ออ๋ออ๋อมามีเป่าให้มีเป่าให้ ตรงไหน ฮะ
เจ็บตรงไหนคะตรงไหนเจ็บตรงไหน เพราะอะไรคะหนูไปตีอะไรหนูไปตีอะไร หนูเอาไปตีอะไรเมื่อกี้ตีตรงนี้ป่ะใช่ไหมคะ ใช่ไหม พูดอะไร
อะไร
อะไร
ใช่
แล้วก็เหนียพูดไหมเจ๊เจ๊เจ๊ เจ็บไหมลูก พี่ฟ้าหยิกหรือเปล่า
อย่าเอาเข้าปากนะเราอ่ะ แล้วผมไหมแล้วผมไหม
ได้ไหมคะ
เจ็บที่
ขอบคุณค่ะเอามาให้พ่อเหรอลูก
เจ็บที่ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
อ่ะปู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  โอ้โอ้โอ้ระวังลูกตาย เอ้ยเขาพยายามจะมัดมันร่วงออกมา เอ้าไม่ใช่นี่นี่ของอัญญานี่หลุดออกมาหมดแล้วนี่โถหัวลูก
ใช่
<laughs> รถถังจริง เออโอ้นี่พยายาม
อ๋อแปะลงไป
จะเอาไปพันเหรออ่ะเอาไปให้พี่ฟ้าพันให้
หนูจะพันอะไรอีกอะ
หนูพันคนเดียวเลยนะแต่บนหัวหนูก็มีอยู่แล้วนะลูก
เต็มหัวแล้ว
<laughs> คนนี้เขาชอบอะไรสวยๆงามๆอ๋ออย่าเข้าปากนี่ไงว่าแล้ว
ว้ายเข้าปากเข้าปาก เอาอะไร มันมีทำให้ไหมทำผมให้ไหม เอาอะไรคะ
พ่อพาน้องแฝดมาเที่ยวสปป.ลาวด้วยค่ะพ่อ เอาให้ไปห่างจากบ้านตัวเองเกิน200กิโลนี่ก็คือเหนื่อยมากไง หลานที่บ้านเพิ่งพูดตอน3 ขวบค่ะหลังจากนั้นก็คือพูดเก่ง
ก็เหมือนซินเน่ก็พูดช้า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่กับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่แบบไม่เงียบๆอะเนาะบ้านเงียบๆเขาก็เลยไม่ค่อยพูด
หลานเราพูดตอน2 ขวบกว่า
แต่รุ่นเรามันก็ถือว่าเริ่มพูดแล้วแหละที่เมื่อกี้เล่าว่าหมอถาม เราก็ไม่ได้กลัวลูกจะพูดไม่ได้อะ
เราไม่ได้กลัวหรอกเราไม่ได้กลัว
แค่รู้สึกว่าทำไมมันพูดช้าก็บอกถ้าดูทรงอย่างเงี้ยฟังรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบไม่น่าจะพูดไม่ได้หรอกพูดได้อยู่แล้วเพียงแค่เขายังไม่อยากพูดหมอใช้คำนี้นะ เขายังไม่อยากพูดตอนนี้